รัชกาลที่สิบและอนาคตประเทศไทย ตามคำทำนาย พุทธทำนายและคำพยากรณ์ของสมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์ ที่ว่ากันว่าเป็นพระอรหันต์สมัยกรุงศรีอยุธยา สมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์หรือสมเด็จใหญ่ โดยเฉพาะคำพยากรณ์ กล่าวทำนายทายทัก ถึงพระเจ้าแผ่นดิน ของกรุงรัตนโกสินทร์ ที่ว่ารัชกาลที่หนึ่ง ทำนายว่า มหากาพผ่านมหายักษ์ รัชกาลที่สองทำนายว่า รู้จักธรรม รัชกาลที่สามทำนายว่า จำต้องคิด รัชกาลที่สี่ทำนายว่าสนิทธรรม รัชกาลที่ห้าทำนายว่า จำแขนขาด รัชกาลที่หกทำนายว่า กราดราชาโจร รัชกาลที่เจ็ดทำนายว่า นั่งทนทุกข์ รัชกาลที่แปดทำนายว่า ยุคทมิฬ รัชกาลที่เก้าทำนายว่า ถิ่งกาขาว รัชกาลที่สิบ ทำนายว่าชาววิไล ความแม่นยำของพุทธธรรมนาย จากพระพุทธเจ้าทำนายนี้ เราก็จะเห็นได้ชัดเจน ว่าเป็นความจริงทุกประการ ก่อนพุทธกาลได้เกิดสงครามโลกครั้งที่สอง ลูกระเบิดต่างๆ ซึ่งเป็นเหล็กเป็นไฟ ได้หลั่งไหลลงมาจากอากาศพิฆาตมนุษย์ หลังกึ่งพุทธกาล ได้เกิดสงครามลัทธิ คือพวกยักษ์นอกศาสนา เพิ่งจะเลิกรากันไป แต่เมืองไทย ก็ยังได้รับผลกระทบกระเทือน มาจนกระทั่งบัดนี้ และมีเพียงไทยเท่านั้นที่นับถือพุทธอย่างมั่งคั่ง ตามพระพุทธธรรมนายนั้น ได้บ่งชี้ชัดว่าประเทศที่นับถือพระพุทธศาสนา จะมีภัยบ้าง แต่ไม่มากนัก หากเรา พิจารณาให้ดีๆก็จะเห็นเด่นชัดว่า ประเทศไทยนี้เท่านั้น ที่นับถือพระพุทธศาสนาอย่างมั่นคง และเป็นประเทศสุดท้าย ที่พระพุทธศาสนายังเหลืออยู่ในท้องถิ่นบริเวณนี้ ประเทศอื่นๆรอบบ้านเรา ก็กลายเป็นพวกเดรัจฉีนอกศาสนาพุทธไปเกือบหมดแล้ว เพราะฉะนั้นประเทศไทย จึงเป็นเมืองสุดท้าย ที่พระพุทธศาสนา จะสถิตสถาพรอยู่ได้ตลอดไป ศาสนาจะอยู่ในเมืองไทยครบ ห้าพัน ส่วนพระองค์ได้เสด็จมาภายหลัง เมื่อเสด็จมาถึงเมืองนั้น ได้ทรงพยากรณ์เกี่ยวกับความเป็นไปในอนาคต ของพระพุทธศาสนาไว้ว่า พระพุทธศาสนา จะเจริญรุ่งเรือง ตั้งมั่นอยู่ในท้องถิ่นนี้ถึง ห้าพัน ปี เมื่อพระพุทธศาสนายังตั้งมั่นอยู่ได้ ในผืนแผ่นดินไทย ตามพระพุทธธรรมนาย ก็หมายความว่าเมืองไทย จะต้องไม่ตกเป็นทาสของใครๆ เปิดคำทำนาย สมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสี ทุกอย่างได้เกิดขึ้นจริง สมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสี รวบรวมโดย ธาดา ธาราดล ระบุที่มาของคำพยากรณ์สิบยุค เป็นของสมเด็จพระพุทธจารย์โต ดังปรากฏในข้อความที่ว่า เรื่องราวของปริศนาแห่งคำทำนาย ของสมเด็จโต เกี่ยวกับสิบยุคของกรุงรัตนโกสินทร์นั้น กลายเป็นเรื่องราวฮือฮา ที่มีคนจำนวนมากสนใจใคร่รู้ถึงข้อเท็จจริง หรือความเป็นไปของการพยากรณ์ของสมเด็จโต ด้วยเหตุว่าสมเด็จโตท่าน มรณภาพในยุคของรัชกาลที่ห้า แต่ท่านได้ทำนายล่วงหน้าไว้ถึงสิบยุค และยุคต่างๆหลังจากที่ท่าน ได้มรณภาพไปแล้วนั้น เหตุการณ์บ้านเมืองก็ไม่ผิดเพี้ยนไปจากคำทำนาย ที่สมเด็จโตพยากรณ์ไว้ในอดีต หลังจากที่เจ้าประคุณสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสี ได้มรณภาพลงเมื่อวันเสาร์แรมสองค่ำเดือนแปด ซึ่งตรงกับวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสิบห้า ตอนเที่ยงคืน เช้าวันรุ่งขึ้น นายอาชาราชหรือนายอิม ศิษย์ก้นกุฏิของเจ้าพระ ได้เข้าไปเก็บกวาดในกุฏิของท่าน ขณะทำความสะอาดพื้นกุฏิอยู่นั้น นายอาชาราช ได้พบเศษกระดาษชิ้นหนึ่ง ซุกอยู่ใต้เสื่อ เป็นลายมือของเจ้าพระคุณสมเด็จเขียนสั้นๆ โดยสังเขป เป็นคำทำนายชะตาเมืองสิบการยุค มีความว่า มหากาพย์ พานยักษ์ รักมิตร สนิทธรรม จำแขนขาด ราชจน ชนร้องทุกข์ ยุคทมิฬ ถิ่นกาขาว ชาววิไล ความแม่นยำของคำทำนาย เมื่อพิจารณาถึงคำทำนาย และเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น แต่ละรัชกาล ก็จะเห็นได้ชัดเจนว่า คำทำนายนั้นถูกต้องเพียงใด โดยความหมายของคำทำนายมีดังนี้ รัชกาลที่หนึ่ง ผ่านพระเจ้าตากสิน ขึ้นของราชสมบัติ รัชกาลที่สอง ท่านว่างจากศึกสงคราม ก็หันมาทำนุบำรุง พระพุทธศาสนา ให้พระสงฆ์ค้นคว้าพระธรรมวินัย รวบรวมกันเป็นการใหญ่ รัชกาลที่สาม ท่านมีหัวคิด ริเริ่ม หาเงินมาสร้างสรรค์บ้านเมือง ให้เจริญรุ่งเรือง ปรากฏมาจนถึงทุกวันนี้ รัชกาลที่สี่ ท่านสนิทธรรม ก็เพราะพระราชาองค์นี้ ทรงผนวดถึง ยี่สิบเจ็ด พรรษา มีความคล่องตัวในพระธรรมวินัย ทรงไว้ซึ่งพระไตรปิฎกอย่างแตกฉาน และยังมีความสนิทสนม กับสมเด็จพระพุทธจารย์โตอย่างยิ่งเป็นคู่บารมีกัน รัชกาลที่ห้า จำแขนขาด เราเห็นได้ชัด เพราะเราต้องเสียดินแดนไปหลายครั้งหลายหน โดยพระองค์ทรงยอมเสียแขนขา ดีกว่าเสียตัวทั้งหมดเลย คือยอมเสียพื้นแผ่นดินบางส่วน เพื่อรักษาเอกราชของชาติไว้ รัชกาลที่หกเป็นโจร เพราะทรงใช้เงินในท้องพระคลังจนหมดสิ้น แต่อาตมาเห็นว่าพระองค์ทรงเป็นนักชาตินิยม มีพระปรีชาสามารถ ปลุกใจประชาชนให้รักชาติบ้านเมือง ตัวอย่างเช่นมีบทเพลงหนึ่ง ทรงพระนิพนธ์ไว้ว่า ใครมาเป็นเจ้าเข้าครอง คงจะต้องบังคับขับไส เคี่ยวเข็นเย็นค่ำร่ำไป ตามวิสัยเชิงเช่นผู้เป็นนาย ทรงเป็นนักประชาธิปไตย จึงได้ทำทุกอย่างให้บุคคลอื่นเห็นว่า พระองค์ไม่ทรงถือพระองค์เอง เช่นแสดงมหรสพ เล่นโขนกับข้าราชบริพาร ยิ่งกว่านั้น พระองค์ยังสามารถทำให้ประเทศไทย เป็นที่ปรากฏแก่ชาวโลก โดยส่งทหารไปช่วยสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง จึงจำเป็นต้องใช้เงินมากมาย แม้จะใช้เงินมาก แต่ประโยชน์ก็เกิดแก่ประเทศชาติอย่างหนัก รัชกาลที่เจ็ด นั่งทนทุกข์ พระองค์เสวยราชสมบัติ อยู่ในเกณฑ์ตกอับพอดี เงินในท้องพระคลังก็หมดมาแต่รัชกาลก่อน พระองค์จึงทรงประทับอยู่บนกองทุกข์ ต้องดุลข้าราชการออกเป็นจำนวนมาก เท่านั้นยังไม่พอ ต่อมาพระองค์ ต้องจำพระทัยสละราชสมบัติ ไปนั่งทนทุกข์อยู่ต่างจนสิ้นพระชน รัชกาลที่แปด ยุคทมิฬ บ้านเมืองอยู่ในภาวะสงครามโลกครั้งที่สอง ประชาชนตกอยู่ในสภาพบ้านแตก อดอยากยากแค้นแสนสาหัส พระมหากษัตริย์ ก็ถูกรอบปรงพระชนจนสวรรคต รัชกาลที่เก้าทำนายว่า ถิ่งกาขาว เราก็เห็นแล้วว่า ฝรั่งมาอยู่เต็มบ้านเต็มเมือง ล้วนแต่คนผิวขาวทั้งนั้น สำหรับรัชกาลต่อไป คือรัชกาลที่สิบ ทำนายว่าชาววิไล หมายความว่า บ้านเมืองเราได้ผ่านยุคเข็ญมาแล้ว จะได้ประสบความเจริญรุ่งเรืองกันเสียที เราจะมั่งคั่งสมบูรณ์ เหมือนนานาอารยประเทศที่เจริญแล้วทั้งหลาย